ช็อกเอเชียกันเลยทีเดียวครับพลิกสนั่นเกินคาดทีมชาติไทยของเราขึ้นเบอร์หนึ่งอาเซียนทำเอาอินเดียถึงกับขาสั่นเปิดก่อนได้ปูดตกบัลลังก์จ่าฝูงและที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนและก็ชาวเอเชียหลังจากที่เห็นทีมชาติไทยของเรานั้นเอาชนะบรูไนมา 19-0 ที่สำคัญเลยก็คือเพื่อนบ้านเพื่อนรักอย่างเขมรครับออกมาช้ำใจอย่างหนักบอกว่าภูมิใจแล้วหรอที่ชนะบรูไนดีใจอย่างกับได้แชมป์เลยและคลิปนี้ยังมีเรื่องที่น่าทึ่งครับก็คือทีมชาติไทยของเรานั้นกดแฮตทริกไป4คนในแมตช์ที่เราชนะบรูไนอย่างถล่มทลายและยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังของรูปแบบเกมนี้ซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับฟุตบอลไทยของเรานะครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน17ปีครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหแมตช์ล่าสุดทีมชาติไทยของเรานั้นก็ชนะบรูไนมา 19-0 ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่เราต้องการสุดๆนะครับคือเราสามารถแซงอินเดียได้หลังจากที่อินเดียนั้นเกมแรกก็ชนะบรูไนมา 13-0 นะครับเหมือนเขาเนี่ยจะมั่นใจแล้วว่าโอ้โหยิงบรูไนขนาดนี้ไทยเราน่าจะยิงไม่ถึงนะครับแต่ว่าสุดท้ายเปิดก่อนได้ปูดจริงๆสำหรับอินเดียล่าสุดเนี่ยทีมชาติไทยเราครับหลังจากที่ชนะแมตช์นี้อันดับของเราเนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของตารางครับแข่ง2นัดมี6คะแนนประตูได้เสียเราได้21ลูกมากกว่าอินเดียถึง7ประตูด้วยกันนั่นก็หมายความว่าแมตช์สุดท้ายเราเสมอเราก็จะยังยืนอันดับ1ของตารางอยู่แต่ถ้าเกิดเราชนะครับจะยืนแบบหล่อๆยืนแบบเท่ๆยืนแบบ smart เป็นอันดับหนึ่งของตารางโดยมี9คะแนนเต็มคือในสถานการณ์ที่เราชนะบรูไนได้เนี่ยโอ้โหถ้าใครดูเกมนี้มันเป็นสถานการณ์ที่บังคับสุดๆนะครับเพราะว่าในเกมที่อินเดียเจอกับเติร์กเมนิสถานเนี่ยแข่งไปก่อนเรานะครับแล้วอินเดียก็เป็นฝ่ายชนะ1-0ได้สำเร็จซึ่งเกมนี้มันสูสีกันมากนะครับซึ่งเติร์กเองก็เล่นได้อย่างสมศักดิ์ศรีครับไล่บี้อินเดียจนถึงวินาทีสุดท้ายกันเลยทีเดียวครับโดยแฟนอินเดียหลายต่อหลายคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหผู้ตัดสินเนี่ยทำให้ตัดสินลำเอียงเหลือเกินทั้งที่อินเดียน่าจะได้อย่างต่ำเนี่ยถึง3ประตูแต่เกมนี้ที่เขาชนะ 1-0 เป็นเพราะว่าผู้ตัดสินทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นฝั่งอินเดียบอกในเกมกับเติร์กเมนิสถานก็ยังเป็นพวกเขาแหละที่ชนะได้ก็ทำให้แข่ง2นัดมี6คะแนนเช่นเดียวกับไทยนะครับแต่ว่าเกมกับไทยเราเนี่ยโอ้โหมันมีสถิติที่โดดเด่นอยู่อย่างหนึ่งครับคือผู้เล่นของเราสามารถทำแฮตทริกได้ในเกมนี้ถึง4คนด้วยกันนะครับแตกต่างจากอินเดียนะยิง13ประตูครับแต่ว่ามีผู้เล่นที่ทำแฮตทริกได้เพียงคนเดียวอันนี้มันก็เหมือนเป็นความสามารถของผู้เล่นของนักเตะนะที่ความสามารถของผู้เล่นชุดนี้เราดีเหลือเกินนะครับอย่างพีรดาเนี่ยผมยกให้เป็นจอมยิงไกลครับหรือว่าทิตินัยครับคนนี้ก็ เป็นหน้าเป้าที่ไว้ใจได้นะครับจังหวะโขกเอยจังหวะขึ้นเอยแต่หลายคนเนี่ยก็ยังพูดว่ายังไม่เจอของจริงกับน้องๆไทยเราชุดนี้ถามว่ามันเป็นแบบนั้นไหมมันก็เป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าเราก็เจอ UAE มาแล้วนะในการอุ่นเครื่องนะครับเราก็ชนะไปด้วย 4-2 ซึ่ง UAE เนี่ยผลงานของเขาดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีเกมล่าสุดเนี่ยก็ชนะลาวมา 5-2 เกมก่อนหน้านี้ก็ชนะมาเลเซียมา 2-0 แข่ง 2 นัดมี 6 คะแนนเต็มส่วนในเกมที่เราชนะบรูไนครับผู้เล่นที่สามารถทำแฮตทริกได้และก็ยิงเยอะที่สุดเนี่ยคนแรกก็เป็นพีรดาครับยิงไป4ประตูคนที่2ก็เป็นพานุพงศ์ครับยิงไป3ประตูคนที่3ก็เป็นจอมพลครับลงมาใหม่แต่ว่ายิงไป3ประตูครับลงมาแล้วก็ยิงเลยนาที70นาที80และก็นาที90อีกคนนึงก็เป็นกิตติภพครับยิงนาที71 77และก็86ก็ยิง3ประตูแฮตทริกถึง4คนการยิงแบบนี้ผมว่ามันเป็นความสามารถของผู้เล่นนะที่มีแรงจูงใจอยากทำประตูเพื่อที่จะชนะอินเดียให้ได้แล้วมันก็ส่งผลแบบนั้นจริงๆครับเราเจอกับอินเดียเราแทบจะไม่มีความกดดันเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราเสมอเราก็จะสามารถเป็นแชมป์กลุ่มเหมือนเดิมหรือว่าแย่ที่สุดเนี่ยเราแพ้เราก็น่าจะเข้ารอบเหมือนเดิมเป็นอันดับ2ดีที่สุดซึ่งน้องๆชุดนี้เนี่ยผมมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือความใจสู้ของน้องๆและก็ความเป็นทีมเวิร์กและทักษะความสามารถเนี่ยมันครบจบหมดเลยนะครับกับน้องๆชุดนี้อยู่ที่ว่าพอเจอทีมแข็งๆเนี่ยจะยืนระยะได้แค่ไหนเพราะว่าทีมชาติไทยของเราทุกชุดเลยนะครับพอเจอกับทีมที่เหนือกว่าเนี่ยเราจะยืนระยะไม่ค่อยได้นะครับในช่วงท้ายอาจจะหมดแรงหรือว่าเสียรูปเสียทรงในเกมไปย้ำเลยครับว่าเป็นทุกชุดก่อนหน้านี้นะครับแต่พอโค้ชอิชิเข้ามาแล้วก็มาดามแป้งเข้ามาเนี่ยเหมือนมันจะมีลูกฮึดอยู่ตลอดนะครับทั้งในช่วงต้นเกมในช่วงท้ายเกมเพราะว่าดูจากการเล่นของน้องๆแล้วก็ชุดใหญ่มันเป็น pattern เดียวกันหมดเลยครับการวิ่งไล่บอลทัศนคติการเล่นโมเมนตัมของทีมคือเรามาด้วยกันหมดโดยเฉพาะน้องๆชุดนี้ครับที่เล่นด้วยกันมานานแล้วเล่นแต่ละคนก็มีทักษะความสามารถการดวล 1-1 เลี้ยงกันตัว 1-1 เนี่ยเราสามารถผ่านได้หมดเลยในอาเซียนและก็เอเชียจริงๆผมเองก็อยากให้ชุดนี้เจอกับญี่ปุ่นเกาหลีด้วยซ้ำนะครับจะได้รู้กันไปเลยว่าเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนของเอเชียชุดที่เรามีความคาดหวังจะได้ไปฟุตบอลโลกจริงๆในรุ่นเยาวชนเนี่ยพอเจอกับทีมใหญ่แล้วมันจะเป็นยังไงอยากเห็นแบบนี้เลยครับเกมนี้ก็ถือว่า rotation ผู้เล่นพอสมควรเลยครับแล้วที่ขาดไม่ได้ที่ไม่ชื่นชมไม่ได้ก็เป็นทีมชาติบรูไนเนี่ยแหละครับทีมชาติบรูไนครับเหมือนนักเตะของเขาเนี่ยอายุยังไม่ถึง17ปีนะเป็นผู้เล่นที่ตัวเล็กมากครับอาจจะเป็น12 13ก็ได้หรือว่า15นะคือตัวเล็กจริงๆนะครับพอยืนเทียบกันปั๊บมันคนละไซส์จริงๆสำหรับทีมชาติบรูไนแต่เขาก็มีความใจสู้เหมือนกันอาเซียนเนี่ยซูฮกบรูไนมากๆนะครับบอกว่าบรูไนมีความใจสู้ถึงแม้ว่าจะโดนยิงไป19ลูกแต่ มาส่งบทผู้ร้ายให้กับไทยครับบอกว่าเฮ้ยไทยเราทำไมยังยิงเยอะขนาดนี้เนี่ยเป็นชาติอาเซียนร่วมกันนะมีถึงขนาดนี้นะครับสำหรับแฟนอาเซียนคือมันเป็นผลการแข่งขันที่เราต้องการอยู่แล้วครับเกมนี้จะบอกให้เรายิงน้อยๆเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับส่วนผลการแข่งขันของอาเซียนเราครับมีแข่งขันกันทั้งหมด6คู่ด้วยกันคู่แรกครับเกือบแย่ครับมาและเรียงกันก่อนเลยทีมชาติเวียดนามครับสามารถเอาชนะทีมชาติเมียนมาไป2-0เวียดนามถือว่าหืดจับเลยนะครับเพราะว่ามายิงประตูที่2เนี่ยได้ในช่วงแบบก่อนหมดเวลาจริงๆนะที่87หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดคือก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหเมียนมาเขาก็บุกกระหน่ำเหมือนกันนะครับไม่กลัวเดินเพรสซิ่งใส่เวียดนามแล้วเวียดนามเนี่ยเหมือนรนเหมือนหลุดไปเองเกือบเสียประตูตีเสมอด้วยครับแต่ยังดีนะที่เขามายิงได้ในช่วงท้ายเกมก็เลยชนะไป 2-0 นะครับทำให้ตอนนี้ทีมชาติเวียดนามเองอยู่อันดับที่2ของตารางครับตามหลังเยเมนแข่ง2แมตช์เสมอ1ชนะ1มี4คะแนนส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นทีมชาติลาวครับแพ้กับทีมชาติ UAE ซึ่งก็ทำให้ลาวเนี่ยตกมาอยู่อันดับที่3ของตารางนะครับสายนี้เลบานอนถอนตัวไปแล้วอีกคู่หนึ่งก็เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของเราครับทีมชาติกัมพูชาโอ้โหฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะครับแต่สุดท้ายก็แพ้กับอัฟกานิสถานไป3-1 ในเกมนี้ครับทำให้เขมรร่วงมาอยู่อันดับที่2ของตารางครับแข่ง3แมตช์เนี่ยชนะ2เสมอ1มี6คะแนนถือว่าเขมรชุดนี้ก็มีดีเหมือนกันนะครับชนะได้ถึง2เกมเลยชนะบังกลาเทศและก็ชนะทางฝั่งของมาเก๊า 1-0 ซึ่งอยู่อันดับที่2ของตารางนะครับสายนี้ก็น่าจะค่อนข้างอ่อนนะแต่ว่าทีมเขมรชุดนี้ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับคือเริ่มพัฒนามากขึ้นแล้วอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ของสิงคโปร์แพ้กับทาจิกิสถานนะครับสำหรับสิงคโปร์แข่ง2แมตช์แพ้ทั้ง2แมตช์ยังไม่มีแต้มเลยครับอยู่อันดับที่3ของตารางส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นไทยเราเนี่ยนะครับชนะบรูไนมา 19-0 และคู่สุดท้ายของอาเซียนครับเป็นคนป่าอินโดครับไม่น่าเชื่อว่าจะชนะนอร์เทิร์นมาเรียไป 10-0 เลยทีเดียวนะครับอินโดก็ยิงไม่น้อยหน้าเราเหมือนกันนะตอนนี้ก็เลยทำให้อินโดเนี่ยอยู่อันดับที่1ของตารางนะครับแข่ง2แมตช์ชนะทั้ง2แมตช์อันดับ2เป็นออสเตรเลียครับแต่ว่าออสเตรเลียเนี่ยแข่งไปแค่1แมตช์เท่านั้นแต่ประตูได้เสียออสเตรเลียบวกไป19ประตูส่วนอินโดครับบวกไป11ประตูซึ่งทีมอันดับ2ดีที่สุดในตอนนี้ครับก็มีโอมานมีจีนมีอินเดียมีอุซเบย์แล้วก็มีกัมพูชาในแต่ละสายเนี่ยขับเคี่ยวกันอย่างเมามันนะครับใครยิงได้เยอะก็ยิงตุนไว้ก่อน13ก็มี15ก็มี19ก็มีถึง33ประตูก็มีครับอย่างทาจิกิสถานยิงโหดมาก33ประตูนะครับส่วนไทยเราเองก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่กับการเจอกับอินเดียและผมเองก็เชื่อว่าเราจะชนะอินเดียได้แต่ว่าอินเดียชุดนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับจะประมาทเขาไม่ได้เลยเพราะมีทั้งความเร็วมีทั้งความแข็งแกร่งที่สำคัญความฟิตของอินเดียก็เต็มร้อยเหมือนกันนะครับส่วนคอมเมนต์อาเซียนครับเราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับคือคอมเมนต์อาเซียนก็มีพูดถึงเข้ามาเยอะแยะมากมายกับแมตช์ที่เราชนะบรูไนแล้วบอกว่า ทำไมไม่ไว้หน้าอาเซียนด้วยกันครับยิงเยอะขนาดนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับซึ่งมาฟังคอมเมนต์กันเลยดีกว่าครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าแม้ว่าบรูไนจะแพ้เนี่ยแต่ว่านักเตะของพวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงน้ำใจนักกีฬาและก็ความทุ่มเทเพื่อการเล่นที่ยุติธรรมตลอดเวลาความมุ่งมั่นในการเล่นเกมที่บริสุทธิ์และความเคารพซึ่งกันและกันนั้นน่าประทับใจมากเรามาสนับสนุนและก็เติบโตในฟุตบอลอาเซียนกันต่อไปในฐานะกลุ่มเดียวกันอีกหนึ่งครับเขาบอกว่าเมื่อมองคุณภาพของนักเตะแล้วทีมชาติบรูไนก็เทียบไม่ติดกับทีมชาติไทยเลยแต่ว่าพวกเขามีความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละต่อการเล่นที่ยุติธรรมบนสนามส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าบรูไนควรถอนตัวจากการแข่งขันใดๆที่เกี่ยวกับฟุตบอลเถอะหรืออีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าจิตวิญญาณของบรูไนคุณกำลังพัฒนาต่อไปในอนาคตขอให้โชคดีในการแข่งขันและก็ขอให้โชคดีกับการแข่งขันทีมไทยที่จะเจอกับอินเดียอีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าคนไทยไม่สงสารพี่น้องอาเซียนด้วยกันหรือทำไมคุณถึงยิงเยอะขนาดนี้โปรดสู้ต่อไปบรูไนจากอินโดนีเซียแม่เมนนี้จากอินโดนะครับก็ว่าอยู่ทำไมถึงพูดแบบนี้ครับอินโดเองก็ยิงไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะยิง10ประตูเลยทีเดียวครับแล้วก็มาบอกว่าไทยเนี่ยไม่สงสารพี่น้องอาเซียนนะครับซึ่งมันเป็นการแข่งขันนะครับเราก็สงสารแหละแต่มันต้องยิงครับเพื่อผลการแข่งขันของเราเหมือนกันการเจออินเดียเราก็ไม่รู้ว่ารูปเกมจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็เลยยิงตุนไว้ก่อนเอามาต่อกันที่คอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ายินดีด้วยกับฟุตบอลอินเดียขอให้โชคดีกับแมตช์ต่อไปที่เจอไทยนะเอาชนะพวกเขาเพื่อเข้ารอบต่อไปให้ได้เมนต่อมาก็บอกว่าอินเดียโดนปล้นอีกแล้วซึ่งอินเดียเนี่ยน่าจะชนะเติร์กเมนิสถาน 3-0 นี่เป็นกรรมการอาหรับที่พวกเขาอยู่ทุกที่เลยอัปยศจริงๆเนี่ยนะครับเมนนี้แฟนอินเดียไม่พอใจนะครับเอามาต่อที่อีกเมนนึงครับเขาบอกว่าแค่เอาชนะบรูไนได้แต่พวกคุณดีใจเหมือนคว้าแชมป์เลยประเทศไทยอันนี้รู้ไหมครับว่าคอมเมนต์จากไหนโอ้โหเป็นคอมเมนต์จากเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของเรานั่นก็คือคอมเมนต์เขมรครับที่บอกว่าการที่เราเอาชนะบรูไนไป 19-0 เนี่ยโอ้โหดีใจเหมือนได้แชมป์เลยนะครับ <laughs> ทั้งที่เราก็ไม่ได้ดีใจอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับคือก่อนเกมเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงเราก็ชนะบรูไนได้แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะถึง19ลูกนะผมคิดมากสุดเนี่ย15ประตูครับแต่ว่า19ลูกเนี่ยมันก็เหนือความคาดหมายของผมเองเหมือนกันอ่ะมาต่อกันที่คอมเมนต์นึงครับคอมเมนต์นี้จากเวียดนามเขาบอกว่าอยู่ร่วมกันในอาเซียนเนี่ยยังมีใจกลั่นแกล้งกันอีกหรอเป็นธรรมชาติที่แปลกประหลาดมากและเป็นการแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมเลยเมนต่อมาก็บอกว่าเพื่อนที่เล่นกับเพื่อนแบบนี้เนี่ยเสียเพื่อนไปมากแล้วแต่ว่าการชนะครั้งนี้มันคือความเคารพคู่ต่อสู้ส่วนอีกเมนต์นึงครับเป็นเมนจากคนป่าอินโดนีเซียครับเขาบอกว่าการแข่งขันในอาเซียนเนี่ยมีเพียง4ประเทศเท่านั้นนั่นก็คืออินโดนีเซียเวียดนามไทยมาเลเซียนอกเหนือจาก4ประเทศนี้ก็เป็นเพียงส่วนเสริมของอาเซียนเท่านั้นเมนต่อมาครับเขาบอกว่าฉันทำงานในบรูไนผู้คนเล่นฟุตบอลเป็นงานอดิเรกแต่ว่าขาดการแข่งขันและก็ขาดทรัพยากรธรรมชาติและโครงสร้างพื้นฐานก็มีความสัมพันธ์กับระดับใหญ่โตของประเทศทำให้ประชาชนเนี่ยไม่กล้าประท้วงทีมของเราแพ้ไทย 1-0 แต่ว่าแฟนๆเนี่ยประท้วงสมาคมอินโดให้ลาออก แต่กับบรูไนเล่นมากี่ครั้งแล้วและก็แพ้เกิน 10-0 แต่ว่าเขาก็ผ่อนคลายสบายใจอันนี้เป็นเม้นจากอินโดนีเซียนะครับเขาก็บอกว่าการที่ฟุตบอลบรูไนไม่พัฒนาทั้งที่เป็นประเทศรวยอันดับต้นๆของโลกเลยทั้งที่เป็นประเทศรวยติดอันดับโลกนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ขาดในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและก็โครงสร้างพื้นฐานและก็ขาดการแข่งขันแบบต่อเนื่องก็เลยทำให้ฟุตบอลของเขาไม่พัฒนาเท่าไหร่นะครับเอามาต่อที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาก็บอกว่าฉันจะไม่มีความภาคภูมิใจใดๆเลยสำหรับประเทศในอาเซียนหากพวกเขาชนะบรูไนทุกเกมแบบนี้นี่นะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนและก็มีเอเชียปะปนมาด้วยนะครับก็บอกว่าการที่เราชนะในแมตช์นี้เนี่ยมันยังพิสูจน์อะไรไม่ได้นะเราต้องไปเจอทีมใหญ่ไปเจอทีมที่เขาเหนือกว่าจริงๆซึ่งก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับเราเนี่ยอยากเจอทีมใหญ่อยู่แล้วในใจผมอยากให้เจอเกาหลีญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าไซระรูปร่างเนี่ยคล้ายกันแล้วชุดนี้ของเราเลี้ยงในตัว 1-1 ได้สบายเลยแล้วก็มีจังหวะการ passing บอลเนี่ยรวดเร็วทันใจนะครับ 1-2 ออก 1-2 ออกแบบนี้ผมชอบจริงๆมันจะทำให้บอลเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้าเร็วขึ้นและบอลจะเคลื่อนที่อยู่ตลอดฝ่ายตรงข้ามเองก็ต้องไล่อยู่ตลอดนะครับทำให้พวกเขาเองก็มีหมดแรงกันบ้างกับการเซตบอลของทีมชาติไทยเราชุดนี้โดยหลังจบเกมครับโค้ชจเด็ดเองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเกมนี้เนี่ยโดยเกมต่อไปครับเราจะพบกับทีมชาติอินเดียและเราเองก็มีแท็กติกที่เตรียมไว้เจอกับอินเดียโดยเฉพาะครับโดยเกมกับบรูไนเนี่ยเราไม่ได้ใช้แท็กติกใหม่เลยนะครับยังใช้แท็กติกเดิมอยู่ทำให้อินเดียเนี่ยไม่รู้แผนของเราว่าจะเล่นอย่างไรซึ่งนัดเจอกับเขาเราจะใช้อีกแผนหนึ่งโดยโค้ชเจเด็ดมีลาภครับก็ได้มาวิเคราะห์การเล่นของอินเดียว่าอินเดียเป็นทีมที่มีเกมรุกเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ดีครับโดยเฉพาะการขึ้นเกมจากดันโดยเฉพาะการขึ้นเกมในริมเส้นเนี่ยคือจุดเด่นของเขาเลยครับเพราะว่าปีกทั้งสองฝั่งมีความเร็วซึ่งเราเองก็ได้สเกลจุดนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะปิดจุดด้านข้างให้ได้ซึ่งก็จะต้องมาพบปะกันนะครับในวันที่ 27 ตุลาคมนี้เวลาเดิมเลยครับ 2 ทุ่มตรงถ้าเกิดไทยไม่แพ้จะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มทันทีหากแพ้เนี่ยต้องไปลุ้นผลกลุ่มอื่นเพื่อเข้ารอบเป็นอันดับ2ดีที่สุดนะครับ5ทีมจาก10กลุ่มเดี๋ยวยังไงเรามารอติดตามกันนะครับผมก็เชื่อว่าไทยเราน่าจะเอาชนะอินเดียได้เก็บ 9 คะแนนเต็มกับศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกครั้งนี้รอชมรอตามกันได้เลยนะครับและในส่วนของคลิปนี้เนี่ยผมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย